เอาเริ่มเลย
ค่ะ เพชรนะคะเมื่อก่อนก่อนที่ว่าจะเข้าสาขาก็เป็นโรคตับ
อืม
ก็เลยไปฉีดยาที่โรงพยาบาลชลบุรี หมอให้ฉีดปีหนึ่งต้องฉีดให้ครบสี่สิบแปดเข็ม ฉีดทุกอาทิตย์ตอนห้าโมงเย็น ฉีดแล้วรู้สึกว่ามันจะเหนื่อยแล้วก็ผมร่วง บางครั้งก็นอนหลับบ้าง บางครั้งก็นอนไม่หลับ แล้วร่างกายมันก็จะอ่อนเพลีย ก็พี่โอแนะนำ พี่โอคนเมื่อกี้นี่เขาแนะนำ ก็ทีแรกก็ยังไม่เชื่อ ก็เลยคิดว่าไม่มีเวลาทำงานซักรีดด้วย แล้วก็เหนื่อย ไม่มีเวลาไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม ก็ยังไม่ค่อยเชื่อ ก็ไม่ค่อยจะจะไม่กินจะไม่สั่ง แต่พี่เข้าไปหาบ่อยๆบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้ารู้สึกว่า เกรงใจ <laughs> เกรงใจก็เลยอ่ะลองดู แต่ยังไม่สมัคร ก็ลองซื้อสินค้ามาดูก่อน ก็ถ้าเกิดดีถึงจะสมัคร แต่พอได้ลองขวดแรกกับไฟตาวี่กล่องแรก จากที่ว่าระบบขับถ่าย จะเป็นคนที่ว่าธาตุหนักมาก สี่วันห้าวันบางทีเป็นเกือบเจ็ดแปดวันถึงจะถ่ายครั้ง แล้วเวลาถ่ายมันจะเป็นแบบ ดำๆออกมา แต่พอมากินไอ้ไฟตาวี่ล้างลำไส้ก่อน แล้วก็มากินตัวนี้ตาม ก็รู้สึกว่าจะถ่ายคล่อง แล้วก็ไม่ท้องผูกไม่อืด ก็สบายเนื้อสบายตัวดี แล้วตาก็ไม่เหลือง แล้วก็ตัวนี้ก็กินดี ไฟตาวี่กินเป็นกล่องที่ห้าคือซื้อไปวันนี้ อันนี้เป็นขวดที่หกวันนี้ ก็จะกินเรื่อยๆ
เขาหลังจากกินอ่ะเป็นยังไงบ้างกินตัวเนี้ย
หลังจากที่กินก็ ร่างกายที่เคยเหนื่อยเคยอ่อนเพลียก็หาย ตอนนี้ก็เหมือนคนปกติไม่เหนื่อยไม่เพลีย แล้วก็ เอ่อ พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ
อ่าไม่เป็นไรต่อครับ
จ้ะ แล้วก็ ร่างกายก็รู้สึกว่าแข็งแรงดีแล้ว พูดขอโทษนะคะ ไอ้ที่ว่าจากที่ว่าฉีดยาหมอ
อ่า อ่า
รอบเดือนไม่มาเลย ต้องมาฉีดก็เจ็ดเดือนละ แต่พอกินตัวนี้ไป
ครับ
แล้วก็ไฟตาวี่ แล้วก็มากินโนติก้ากล่องแรก
ครับ
รอบเดือนมาเมื่อวานนี้ค่ะ
อ๋อปกติรอบเดือนไม่มาเลย
จาก ไม่มาเลยตั้งแต่เริ่มฉีดยา บางทีถามหมอว่า เกี่ยวกับยาไหมที่ว่าเมื่อก่อนทุกทุกเดือนจะเคยกิเจอรอบเดือนจะมาวันที่สาม แต่ตั้งแต่ฉีดไม่มาเลย ถามหมอหมอบอกว่าหมอก็ไม่รู้จักเหมือนกันอ้าวหมอไม่รู้จักแล้วหนูคนไข้หนูจะรู้จักไหม
อืม
ก็เลยไม่ถามต่อ <laughs> แล้วหมอก็บอกว่าห้ามกินพวกสมุนไพรทุกชนิดแม้แต่ขี้เหล็กสะเดามะระก็ห้าม แต่
อ่า
<laughs> หมอพูดยังไงก็พูดแต่
อืม
ฉัน ขโมยหมอกิน
แล้วเป็นไงขโมยแล้วก็โอเคเลยเนาะใช่ไหมแล้วจะชวนเชิญชวนให้คนมา
<laughs> จ้ะ ก็
สินค้าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ชักชวนเพื่อนก็ขายได้
อยากจะเชิญชวนคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่ว่าเอ่อตัวเนี้ยมัน
ไล ก็อยากจะชวนเพื่อนๆหรือที่รู้จักและไม่รู้จัก
คนที่มีปัญหาสุขภาพ
และคนที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนฉันและที่มีโรคต่างๆอยากจะให้ อยากจะแนะนำสินค้าชนิดนี้น้ำว่าน จระเข้และไฟตอวี่ล้างลำไส้อยากให้มาทดลองสินค้าเหมือนฉันที่กินมาทุกวันนี้ดีขึ้นค่ะ รับประกันคุณภาพสินค้าค่ะ เล็กค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ